ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
การนั่งสมาธิ ก็เหมือนเอา ชีวิตเราอยู่ในกล่องจุลทรรศน์ นี่เราตรวจเลือด ถ้าตรวจตัวต้าเนื้อธรรมดาก็มองไม่เห็นอะไร แต่ พอดูในกล่องจุลทรรศน์เราจะดูว่ามีโรคอะไรบ้างหรือไม่ จิตใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเรา ยอมหยุดยอมดู ว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะได้วิชาความรู้เรื่องความโลภเรื่องความโกรธเรื่องความหลงเรื่องความไม่โลภเรื่องความไม่โกรธเรื่องความไม่หลง ภาวะขาดสติภาวะมีสติ ภาวะรู้ตัวภาวะไม่รู้ตัว เราจะฝึกในการบริหารจิตใจ คือไม่ใช่ว่านั่งสมาธิไม่สงบแปลว่าเสียเวลาเปล่าๆไม่เลย เรากำลังศึกษาในสิ่งที่สำคัญที่สุดคือศึกษาในความเป็นมนุษย์ของเรา อย่างจิตฟุ้งซ่านจะทำยังไงดี จิตง่วงจะทำยังไงดี ปวดหลังปวดขาทำยังไงดี ถ้าปวดหลังปวดขาเนี่ย จะมีปฏิกิริยาตอบยังไงบ้างไหม ความยินดีความยินร้าย สิ่งเหล่านี้จะปรากฏเป็นประสบการณ์ตรง การศึกษาเรียนรู้อารมณ์ทั้งฝ่ายกุศลทั้งฝ่ายอกุศล เกิดขึ้นเพราะเราหยุด เราปล่อยความสนใจในสิ่งรอบตัวชั่วคราว แล้วมาดู จิตใจเรา ถ้าเรานั่งสมาธิฟุ้งซ่านมาก ก็เรียกว่า ได้กำไร ได้กำไรอย่างไร ก็คือ ปกติในชีวิตประจำวันคนเราฟุ้งซ่านมากแต่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเพราะลอยตามกระแส นั่งสมาธิคือทวนกระแส จึงรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วเนี่ยฟุ้งซ่านเหลือเกิน อย่างนี้เรียกว่าดีแล้วเราได้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นแล้ว แต่ถ้าสรุปแล้วว่าโอ้ยฟุ้งซ่านมากไม่มีบุญไม่มีบารมีนั่งสมาธิทำไม่เป็น เลิกเสียดายมาก แต่ถ้าเรามีศรัทธา เราก็ต้องมีความเชื่อว่าเราไม่จำเป็น ต้องฟุ้งซ่านตลอดชีวิต เราเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ที่อยู่เหนือความฟุ้งซ่านได้ และควรจะศึกษา เพื่อจะได้รู้จักความสงบและความว่างจากความฟุ้งซ่านได้ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ยากมากเลยโอกาสที่จะฝึก ที่จะ ก้าวหน้าไปในทางออกจากวัฏสงสารนี่เกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุด ในพระสูตรก็ยัง มีกล่าวว่าเทวดาองค์ไหนทราบว่าหมดวีซ่าโลกสวรรค์แล้ว ชาติหน้าจะเกิดเป็นมนุษย์เขาเลยปาร์ตี้กันใหญ่เลยฉลองกันใหญ่เลย ถ้าเป็นเทวดามีสัมมาทิฏฐิอยากเกิดเป็นมนุษย์มากกว่า เพราะว่าเกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสทำงานในงานที่ภพภูมิอื่นทำยากเพราะถ้าเป็นเทวดามันสบายเกินไปขี้เกียจทำงาน ถ้าตกนรกทุกข์เกินไป ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่มีมนุษย์นี่มีทุกข์มีสุขปนกัน พอดีกับการศึกษากับการเรียนรู้ ดังนั้นถ้าเรา เชื่อมั่น ในความสามารถของตน เราก็ควรจะคำนึงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกข้อหนึ่ง ว่าความสงบคือสุขอย่างยิ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าความสงบ เป็นสุขอย่างยิ่ง และสอนว่าคนทุกคน ถ้าทำถูกต้องตามหลักตามวิธีสามารถสัมผัสความสงบได้ แล้วทำไมเราจะไม่เอาใจใส่ ทำไมเราจะไม่เสียสละ ความสนุกสนาน บางเล็กน้อยเพื่อจะได้สิ่งที่มีค่าต่อชีวิตเรามากกว่า
พระอาจารย์ชยสาโรภิกขุ พระภิกษุชาวอังกฤษ นามเดิม ชอน ชิเฟอร์ตัน แสดงธรรมณสถานปฏิบัติธรรมบ้านบุญ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557